สวัสดีครับทุกท่านนะพวกผม Crazy Korn นะครับอยู่กับเกมมือถือญี่ปุ่นนะครับผม WORST นะหรืออีกานั่นเองนะครับผมก็ ทำการโหลดแพทแป๊บหนึ่งนะครับผมเกมแนว เล่นตีกันนะครับผมก็ ไปดูกันว่ามัน เป็นอะไรยังไงกันบ้างดีกว่า นะฮะ <laughs> เปิดมาก็เจอคุณป้าหอพักเลย นะมีฮานงฮานะด้วยนะ โอเคเริ่มจากตรงไหนก่อนดีก็อันดับแรกเลยนะก็คือ ในเรื่องของนี่ฮะ อ่าในเรื่องแน่นอน เห็นไหม นะเขาจะมีตัวละครมา พูดคุยบลาบลาอันนี้มัน ภาคณะนี่หว่านะครับผมก็ จะดูก็ได้จะอ่านก็ได้นะแต่ของเราคือออโต้ครับผม อืม อะไรวะเนี่ย กดปุ๊บ ไม่รู้ ปั๊บ น่าจะเป็นภารกิจ นะครับ กดง่ายอันนี้ Event Pattern นะครับอ่ะไปดูกันว่ามันเป็นยังไงครับผมก็ อีเวนต์นะครับอันนี้นะปึ๊บ เน่ จัดทีมก่อน ก็คือว่า นี่กดคลิกเข้าไปเลยนะ อ่าแล้วก็จะมีพวก คน support ด้วยนะครับผมแต่ว่า เกมนี้จะมีแพ้ทางกันนิดนึง ก็คือเนี่ยนะสีเขียวสีน้ำเงินอะไรพวกนี้ จัดให้มันชนะทางครับผมเนี่ยมันเป็นลูกศรขึ้นนะนั่นคือชนะทาง นะครับก็อันไหนไม่มีเปลี่ยนแล้วก็ อ่ะประมาณนี้แล้วกันศัตรูพลังไม่เท่าไหร่ ไปครับผม เน่ ไง ลุยมันเลย อื้อหือฮะ เข้ามาถึงก็จะเป็นฉากประมาณนี้ นะครับ ก็คือมันก็จะต่อยกันอย่างนี้แหละ นะครับเนี่ย นะครับ ส่วนเราก็ เลือกที่ตัวละครได้ด้วย หวนมาลูกเดี๋ยวสักพักจะมีไม้ตายเว้ยเห็นไหมเปอร์เซ็นต์เนี่ยกำลังขึ้นอยู่นะครับผม แต่ว่า อีกสามตัวยังไม่มีท่าให้ตาย นะครับ ก็ ประมาณนั้น มาแล้วไม้ตาย โอ้โหโดดเข่าครับผมนี่อันนี้เป็นตัว original นะหัวขาวเนี่ย original ของของของภาคนี้นะครับผม อือ ก็เป็นเป็นไฟเลยว่ะ มาแล้วไม้ตายปะเนี่ย เจอฮึบ อืมเป็นไง อ่าฮะ ประมาณนี้ครับผม ไปต่ออ้าว next ได้ไหม อ่ะประมาณนี้แล้วกันเราการการต่อสู้ก็ จริงกด auto ไปเลยก็ได้ครับเราแค่ทำการอัปเกรดตัวละครให้เก่งๆแค่นั้นก็พอ นะครับผม Quest Story ครับ ก็สามารถเลือกเล่นได้เห็นไหม Original Story นะครับผมเป็นคาว แล้วก็ อ่า Watch นะครับผม อืม อ่ะ มากันต่อด้านล่าง อันนี้ยังล็อกอยู่นะ ก็ต้องผ่านด่านไหนก็ไม่รู้นะผม ด้านล่างก็จะเป็นพวก โปรโมทร้านค้า เนี่ยแม่เขาให้เข้าไปกด อ๋อ นี่กาชาว่ะ กาชาเสื้อผ้ากาชา costume โอเค อันนี้เป็น character เปิดได้ไหม เปิดไม่ได้ซะด้วย นะฮะ อืม อันล่างก็ เปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นอะไร นะฮะ อ่า อะไรอีก ด้านล่างจัดทีมอันเนี้ย โอเค น่าจะเข้ามาอัปเกรดตัวละครนะครับ ก็อ่ะ มาฮะ กดตรงนี้เลยปุ๊บ แล้วก็ตามด้วย max ไปเลยครับ จบๆ มันก็จะมีอะไรก็จะอัพอัพมาให้หมดนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นพวก skill นะ max แม่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตังค์ไม่พอนะครับ ผมก็ต้องปิดไป อือฮึโอเค บางอันก็ไม่รู้เรื่องนะ อ่านี้ เพิ่มอันนี้แหละ เพิ่มดาวให้กับตัวละครนะครับผม นะ อันนี้ skill นะครับ แล้วก็ใส่ส่งใส่เสื้ออยู่นะครับผม ก็ประมาณนี้อืม นะครับ ผมก็ อ่ะ ไปดูอื่นต่อเลยแล้วกันนะครับผม ด้านซ้ายปุ๊บ เป็นตัวเงินนะครับ ก็น่าจะเติมตังค์นั่นแหละนะครับ แล้วก็เป็นพวก อ่า รูปคนเนาะเนี่ยก็เป็นเงินกันไปนะครับปุ๊บอันอื่นๆก็ อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย อาจจะเป็นคอสตูมว่า อ๋อ เป็นกระเป๋าเรา ปะโถนะครับ ก็ อ่ะ ประมาณนี้ อันอื่นๆยังเปิดไม่ได้นะผม ก็ลองมาดูแล้วกัน อันนี้ปุ๊บ นี่ขยาย อันนี้คือเปลี่ยนตัวละครใช่ไหม ล็อกตัวละครใช่ไหมนี่อะไรเนี่ย original ปุ๊บอืมปั๊บปั๊บปั๊บขยาย อันนี้เปลี่ยนคนใช่ไหม เอ้า กดเข้าไปแล้วนี่ว่าอ๋อนี่เปลี่ยนคนจริงๆด้วยเปิดดีไหมวะเนี่ยนะครับ อันนี้คืออะไร ไอเทมใช่ไหม เอ้า ไอเทม ไม่ใช่ นี่เป็นสมุดพกนะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะ ผมก็มีนี่ อะไรนะ ออรินดแมน นี่ก็มีพวกเก่าๆ ตั้งแต่บทนี้ พี่โบยะนะผม นะฮะ โอเคประมาณนี้ หมดข้ามวันพอดี <laughs> มันเลยมีให้ รับของขวัญใหม่นะครับ นี่คืออะไรโปรไฟล์ไม่น่ามีอะไรมั้ง โปรไฟล์โอเคประมาณนี้แหละไม่น่ามีอะไรแล้วมั้ง นะครับ ไม่เอาลืมด้านบนก็เป็นพวกของขวัญ เนาะ นะครับแล้วก็ นี่คืออะไรเอ่ย อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะทำอะไรต่อ นะครับก็อันนี้ครับเป็นโอ้โหมันมีเยอะเหมือนกันเนี่ย ก็ลองไป ได้เล่นดูแล้วกันนะครับผมสำหรับเกมนี้นะวันนี้ก็ เท่านี้แล้วกันครับก็งงๆดูนะ <laughs> โอเคไปละ